อ่ะสวัสดีตอน บ่ายๆครับพี่น้อง อันนี้ก็บ่าย บ่ายสองกันละ พบพ้อกับณเดชน์คือเก่าครับ วันนี้พามาซื้อดินครับ มาซื้อดินกับทีมงานเสี่ยวิน ทีมงานพะเยาครับ ทีมลูกพี่ ลูกพี่วิน ไผน้อครับ จานเข็มบ่ ยกมือเสร็จแล้ว อ่ะ จะเบิ่งกันครับว่า สิได้ตักจักตัก งานเขียวครับ อ่าสองตักแล้วครับ รุ่นยอดฮิตครับมาที่ครับ เสียงอาจารย์เข้ามางานเขียว เดี๋ยวอาจารย์เข็มใส่เต็มกล่อง ฝนก็สิมาครับเปิดมาแล้วพุ่น ลอกหน้าครับมันสูง ฝนนี่คือสิยืนอยู่บ่อนี่แหละครับเบิ่งทรงแล้ว บ้านหนองกินปลา ตำบลท่าลาดบ่ครับแถวนี้ ห่างจากอำเภอวารินประมาณสิบ สิบเจ็ดกิโลครับ ตัวอำเภอ แน่ลืมนับตักล่ะ จักตักแล้วบุ เอ้อ รถรอ รถรอเมืองพะเยาครับอาจารย์สมเกียรติ ออกมาจากอู่หินตาลครับมาแรงงานอยู่อุบลเลย โอ้คือใส่ให้หลายใส่เข็ม ปาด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  พ่อโรพี่พ่อแล้วหลายพวดแล้ว <laughs> ไป พี่น้องครับ พาไปเทครับ โอ้ยบาดหัวเพียงกิบเลย อ่า อ่า หน้ายักษ์ครับหน้ายักษ์ ฮีโน่หน้ายักษ์ จักแสนบ่ล่ะผมลืมถามเพิ่น ทางครับที่โหดแท้ง โอ้คุณเป็นเสียบอมครับดีก้า ใช่ลูกพี่ครับ ใช่เสียวิน สั่งด่วนจากพะเยาเลยครับมาครับรถ โอ้ทางก็สิโหดโหดแน่หน่อยนึง ไงกุ๊บน้ำกรด อ่าเสียบอม เสียบอมมาลบให้อยู่นี่ครับ ไอ้นอนนั่งมานำเนาะ ใส่เป่าว่า นี่เป็นเจ้าของบอดินครับพ่อใหญ่แหลม ป๋าแหลม ป๋าแหลมเงินล้านครับ ไผ่เป็นยังเนาะ อ่ะ โยกเยกโยกเยกเนี่ยโอ้ รถลูกพี่ครับ ขับรถไถไอ้เป่า อ่าลูกพี่ก็ไอ้เป่านั่งอยู่โฮมนี่ครับ ไงพี่ไงเด้อพี่ดังเด้อเจ้า <laughs> อ่า ก็ฝากกดติดตามช่องให้นะครับเด้อ อ่าติงต่อยสมชัก Channel ครับ ก็คลิปนี้ก็ เอาไว้สำหรับสักก่อนครับพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ